อยากให้แต่ละคนรีวิวคนถัดไป
รีวิวคนถัดไป
รีวิว ฝั่งนู้นบ้างเริ่มจากฝั่ง
เริ่มจากพี่เป็นต่อ
ใช่ถึงนะรีวิวหมีภู โอเคฮะจริงๆหมีภูเป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งของต่อใช่
หรือเปล่า
เขาหยิกหลังอยู่
กอดกอด
จริงๆจริงๆเป็นน้องที่น่ารักถึงแม้ว่าจะดูเป็นคนแบบดูติดติดๆหรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนที่ซนหรือว่าไม่เชื่อฟังหรืออะไรอย่างนี้ ตามที่แบบอาจจะแบบดูลุกเป็นก้าวร้าวหน่อย แต่ว่าจริงๆแล้วน่ารักเออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่ได้หยิกไม่ได้หยิกเออขอบคุณครับ ก็ ขึ้นครู
น้องครู
น้องพลูธันว่านะก็ เป็น เป็นรุ่นพี่ผมที่ผมเรียกว่าน้องพลู <laughs> เขาเป็นคนที่น่ารักมาก แต่ว่าในความน่ารักเขาถึงเวลาทำงานเขาก็จะเต็มที่กับทุกคน ไม่ว่าแบบอย่างใครที่ยังร้องไม่แข็งหรือว่าใครที่ยังร้องอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็จะเข้าไปช่วยแบบทันทีเลย เพราะว่าเขาถนัดด้านนี้เขาก็จะช่วยด้านนี้แล้วก็ เป็นคนที่อยู่ด้วยและสบายใจมากๆ ไปต่อเลยไป
ครับก็เดี๋ยวรีวิวพี่แฟรงค์นะครับ ก็จริงๆแล้วผมกับพี่แฟรงค์อะยังไม่เคยร่วมทีมกัน
ใช่
ใช่แต่ว่าก็ เขาเรียกว่าแอบ
คุยกันมาก
แอบ respect คือแบบว่า รู้รู้สึกว่าชอบเวลาพี่แฟรงค์ perform มากๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นคนที่ดึงดูดสายตาของผมตลอดเวลาในการโชว์ของเขา ก็อยากจะร่วมงานกันสักวันหนึ่งนะครับ
ขอบคุณนะครับ
นี่
เรามีสรรพนามเหมือนกันนะฮะ น้องภูกับพี่แฟรงค์ ไม่ใช่เป็นตำแหน่งนะฮะ เป็นเป็นยศ เป็นชื่อยศ ครับผม
อ่ะ
คุณเจลเลอร์ล่ะฮะ พูดได้คำเดียวว่าแสบ แสบ
อารมณ์จ้อ
อารมณ์เจาะคนนี้หลังๆมาเขาจะบอกเลยว่า นับวันยิ่งฉายแววออร่าขึ้นมาทุกๆวัน อ่า บอกเลยเป็นคนที่มีอารมณ์ขันมาก
ใช่ปกติ
ลองขันสิครับ
อ๋อทุกอย่าง
น้องผู้สอนมาอ๋อ ไม่อ่ะเอาเข้าเรื่องเอาแบบจริงจังก็คือเป็นคนเก่งฮะ
อ่า
เป็นสาย main dance เหมือนกัน ก็เป็นคนอีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่ามีความสามารถและน่าผลักดันให้เขาได้เข้าสู่วงการ T-Pop ชีต้าแกล้งทำไม ชีต้าอย่าแกล้งอ๋อ ประมาณนั้นฮะ
โอเค
รีวิวชีต้าหน่อยฮะ
ขอบคุณครับสำหรับพี่แฟรงค์นะครับผม
ชีต้า รู้เลย
ชีต้าอ่ะเข้ามาก่อนขยับเข้ามาก่อน อ่ะเราชีต้านะครับผมก็เรารู้จักกันมานาน ไม่น่ารู้จักเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับผมก็รู้จักชีต้ามานานนะครับเป็นคนเก่งเหมือนกันนะครับผมเดินทางสายนี้มาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันครับผมก็ ทำเต็มที่ในทุก stage นะครับผมแล้วก็เป็นคนที่อ่ามีพัฒนาการอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมแล้วก็ หันมาทางนี้ดิ
ทางนี้ฮะ
เก๊กอยู่โอเคอยู่อะครับผมก็เก่ง แต่แปลกแต่แปลกไปหน่อยนะลดลดความแปลกลงหน่อยก็ดี บอกตัวเองนะอันนี้บอกตัวเอง
รีวิวเป็นต่อฮะ
ครับผมก็อยากจะรีวิวพี่คนสวยตรงนี้ อุ้ยเป็นต่อแล้ว
เออ
เป็นต่อก็สำหรับน้องเป็นต่อเราก็อยู่ Inside Entertainment ด้วยกัน
ไม่เรียกว่าน้อง
เออ
เรียกคนสวยเรียกคนสวย
ก็คือน้องโอ้ยน้องก็ก็เขินตัวเองนะเรียกน้องเป็นต่อนะปกติก็จะตีกันบ่อยๆฮะ เพราะว่าเป็นต่อของผมเนี่ยก็จะเป็น feel ที่แบบว่าเป็นพี่ชายเหมือนเป็นน้องชายที่เป็นคู่กัดกันอะไรอย่างเงี้ยผมจะชอบแหย่เขาอะไรอย่างเงี้ยผมจะแบบว่าเออผมก็บางทีผมก็อยากเล่นด้วยน้องก็ไม่ค่อยเล่นกับผมผมไม่เข้าใจเขาว่าทำไมเนาะ
เมื่อไหร่จะรีวิวน้อง เมื่อไหร่
น้องอะเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วเออมีความห่วงใยของเพื่อนๆทุกคนมีความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนสะอาด
สะอาด
ใช่แต่ผมซกมกไงเออนั่นแหละประเด็นนะก็น้องเป็นต่อก็ดีคือเขาก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับตามที่คนเห็นและไม่มีอะไรจะรีวิวมากมาย
ข้างหน้าเป็นยังไงข้างหลังเป็นอย่างนั้น
ใช่ข้างหน้าเป็นยังไงข้างหลัง เป็นเอา
อ๋อไม่เหมือนเดิมเหมือนเป็นเหมือนเป็นเหมือนข้างหน้าเลย ครับผม
จริงๆในรายการเองก็มีเหมือนแบบมีการเพื่อนๆน้องๆโหวตกันด้วยใช่ไหมแต่ละคนก็จะมีแบบรางวัลพิเศษ
อ๋อรางวัลประจำสัปดาห์ที่แบบว่าหนุ่มยิ้มสวยใด
เริ่มจากรางวัลแรกคุณชีต้าคุณได้รางวัลอะไรมาบ้างครับ
ผมถามจริงนะ ผมได้รางวัล fashionista เนี่ย ผมได้เพราะความแปลกหรืออะไร ผมควรดีใจใช่ไหมคือต้าได้รางวัล fashionista เพื่อนๆโหวตต้าในรายการครับต้าก็ก็สภาพเป็นแบบนี้ <laughs> ก็คงก็คงได้เพราะอย่างนี้มันความแปลก
อ่าของเจลครับผมเจลได้หนุ่มสายฮาใช่ครับผมคือเดินไปปุ๊บเนี่ยพี่ทีมงานมองหน้าแล้ว ขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอใช่ครับผมเจอได้หนุ่มสายฮาจากเพื่อนๆที่โหวตให้นะครับผมก็ขอบคุณมากครับผม
เยี่ยมครับ ส่วนแฟรงค์นะฮะได้รางวัลผู้นำครับฮะได้รางวัลผู้นำครับผม ก็ไม่รู้ว่าที่ได้มาเป็นเพราะอายุหรือว่าเป็นนิสัยนะฮะแต่เรา
เป็นแบบการทำงานของพี่ไง
โอเคฮะก็เป็นรางวัลที่ดีใจมากๆฮะที่ได้รับ
น้องพลูได้อะไร
ก็ผมนะครับก็ได้ลูกคอสิบชั้นนะครับ
คุณได้รางวัลเป็นอะไรฮะ บอกเขาไป
ได้น้ำผึ้งมะนาวมาแบบมะนาวสิบลูกเป็นลูกคอสิบชั้น
อ่าก็ต้องยอมรับจริงว่า
ขอฟัง ad-lib ได้ไหม
ขอฟัง ad-lib หน่อย
นิดนึง เอางี้ได้
อุตส่าห์
คุณบอกว่าคุณเกิดมาคุณไม่ร้องอูแวะแต่คุณร้องไง
แวะ
โอเคมีภูครับ
เยี่ยม
เก่งไงครับมีภู
ผมได้รางวัลหนุ่มเท้าไฟครับจริงเนี่ยตอนนี้ยังไหม้อยู่เลย ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เห็นความสามารถผมใช่ครับขอบคุณมากครับแค่นั้นแหละครับ
อ่าบต่อนะครับ ก็ได้รางวัลหนุ่มยิ้มสวยครับนี่แต่ว่ายิ้มอยู่แต่ว่ามองไม่เห็น
ตายังยิ้มเลยเลย
เออก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ก็อย่าลืมโหวตเด็กฝึกที่ทุกคนชื่นชอบด้วยนะครับ ทางแอป Lazada นะครับ ที่เดียวเท่านั้นเลยนะครับ สามารถโหวตให้กับ สิบแปด คนสุดท้ายที่เข้ารอบเพื่อจะได้เป็น ห้า คนสุดท้ายที่ได้เดบิวต์ด้วยนะครับ